ในโลกใบนี้ไม่ว่าจะเป็นสังคม ครอบครัว องค์กร หรือแม้แต่การสร้างสิ่งใหม่ๆขึ้นมา หากปราศจากความสามัคคีปรองดอง ย่อมไม่อาจก้าวไปสู่ความสำเร็จได้ ความสามัคคีจึงไม่ใช่เพียงคุณธรรมเล็กๆ แต่เป็นรากฐานสำคัญที่ทำให้ทุกสิ่งมั่นคงและเติบโต พระพุทธเจ้าตรัสไว้ชัดเจนว่า สามัคคีธรรมเป็นเครื่องค้ำจุนโลก ประโยคนี้ไม่ใช่เพียงคำสอนเก่าแก่ แต่ยังคงเป็นความจริงที่ใช้ได้ทุกยุคทุกสมัย เมื่อเรามองย้อนมาที่ Pi Network เราจะเห็นได้ชัดว่า สิ่งนี้ไม่ใช่แค่เทคโนโลยี ไม่ใช่เพียงเหรียญดิจิทัล แต่คือการสร้างระบบนิเวศใหม่ของโลก การจะทำให้ระบบนี้ยิ่งใหญ่และมั่นคงได้ ทุกคนต้องรวมใจกันเหมือนก้อนอิฐที่ก่อกำแพง หากอิฐแต่ละก้อนแตกหักหรือไม่วางตรงตำแหน่ง กำแพงย่อมพังทลาย ฉันใดก็ฉันนั้น หากผู้คนในชุมชนพายไม่สามัคคี ไม่ร่วมมือ เป้าหมายใหญ่ก็จะสั่นคลอน ไม่ชัดเจน และอาจไม่สำเร็จเลย ความสามัคคีในแง่ธรรมะ หมายถึงการรู้จักละวางอัตตา ไม่ยึดติดว่าตัวฉันเก่งกว่า ตัวฉันถูกกว่า แต่เปิดใจกว้าง ยอมรับฟัง และพร้อมจะเสียสละเพื่อประโยชน์ส่วนรวม เมื่อเชื่อมโยงกับ Pi Network ความสามัคคีจึงเหมือนกับบล็อกเชนของหัวใจ ทุกธุรกรรมในระบบต้องมีการเชื่อมโยง ต้องได้รับการยืนยัน ต้องโปร่งใส และซื่อสัตย์จึงจะเดินหน้าได้ หากใครคนใดพยายามแยกตัวออกไป เหมือนโหนดที่ไม่ร่วมยืนยัน ระบบทั้งหมดย่อมขาดความน่าเชื่อถือ ในทางกลับกัน หากทุกคนหันหน้ามาร่วมมือกัน แบ่งปันความรู้ แก้ไขปัญหา ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน เป้าหมายของ Pi Network จะยิ่งชัดเจนขึ้น เหมือนดวงไฟหลายดวงที่รวมแสงเข้าด้วยกัน ส่องให้เส้นทางอนาคตสว่างไสว ความสามัคคีจึงไม่เพียงเป็นคุณธรรม แต่เป็นนกลไกสำคัญที่ทำให้ทั้งระบบเดินไปได้ ลองคิดดูว่า ถ้าเรามีผู้คนหลายล้านใน Pi Network แต่ต่างคนต่างเดิน ไม่ประสาน ไม่ร่วมมือ เป้าหมายเรื่องการสร้างตลาด การทำธุรกรรม หรือแม้แต่การยอมรับในระดับโลก ก็จะเลือนราง ไม่มั่นคง แต่หากเราสามัคคีร่วมแรงร่วมใจ แม้เป้าหมายจะใหญ่เพียงใดก็สำเร็จได้ เพราะความสามัคคีคือพลังที่ทวีคูณ เมื่อรวมใจหนึ่งกับอีกหนึ่งเข้าด้วยกัน พลังไม่ได้เพิ่มเป็นสองแต่เพิ่มเป็น10เป็นร้อยเป็นพัน ดังนั้นธรรมะจึงสอนเราว่า เมื่อใจมีเมตตา มีอภัย มีความเข้าใจ ความขัดแย้งย่อมคลี่คลาย ความสามัคคีจึงบังเกิด และนี่เองที่ Pi Network ต้องการที่สุด เพราะระบบนิเวศนี้จะไม่ยั่งยืนเลย ถ้าปราศจากใจที่พร้อมเสียสละเพื่อกันและกัน ดังนั้นความสำเร็จของ Pi Network Thailand หรือ Pi Network โลก ไม่ได้อยู่ที่เทคโนโลยีเพียงอย่างเดียว แต่อยู่ที่การสร้างวัฒนธรรมแห่งความสามัคคีปรองดอง เมื่อมีความสามัคคี เป้าหมายใหญ่จะปรากฏชัดเจนและเดินไปได้ แต่เมื่อขาดความสามัคคี เป้าหมายย่อมพร่าเลือน เหมือนแสงไฟที่ถูกลมพัดจนดับลง สุดท้ายนี้ ขอฝากข้อคิดไว้ว่า บล็อกเชนจะปลอดภัยได้ ก็ต่อเมื่อใจของพี่น้องมั่นคงและเป็นหนึ่งเดียว ความสามัคคีคือพลังศักดิ์สิทธิ์ที่ทำให้ฝันกลายเป็นจริง และ Pi Network จะก้าวสู่ความยิ่งใหญ่ได้ ด้วยหัวใจที่พร้อมเดินไปด้วยกัน